อาอีมาหา อาอีมาหาหนูอะลูก ไออี ไออีมิ้นมาหา มาหา ไหนเดี๋ยวอีถอยรถก่อน อีถอยรถก่อนด้วยเป็นใช่อีมา อีมาหา อีมาหาเฟมี ใช่ค่ะ มาแล้ว อี อีมา ไหนไหนอีลงมายัง อีมาแล้ว เห็นมีอีมาแล้ว ไหน อีมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
หาวะเลย
สวัสดีค่ะ ไหนอีซื้ออะไรมาอีซื้ออะไรมา
ไข่ ไข่ด้วย
ไหน
นี่มีบ้านแม่มดด้วย
อี
ทำไมของเต็ม
อี
หรือว่าต้องเป็น0000
อะไรคะ นี่ป๊าป๊าให้เฟมีหน่อยค่ะ ป๊ากระเป๋าชมพูให้เฟมีหน่อยค่ะ นี่เฟมีขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เอารถหรือเอากระเป๋าดีเอารถหรือเอากระเป๋าดีนะ